มาครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิว Diego Forlan กันนะครับ ปี Number 7 ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่น่าจะเกือบ top top สุดของ Diego Forlan แล้วนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปี top สุดแล้วนะครับของ Forlan ซึ่งถ้าเทียบกับปี LE นะครับ ก็มีพลังการยิงกับยิงไกลยิงตำแหน่งเยอะกว่านะครับ
A few moments later.
อันนี้ก็stat คร่าวๆนะครับของตัว Forlan ปี Number 7 นะครับ ก็ดูกันที่ ST นะครับ speed ต้น 132 ความเร็ว 129 เลี้ยงบอล 127 นะครับ ควบคุมบอล 132 ส่งสั้น 127 จบสกอร์ 138 พลังการยิง 139 โหม่งบอล 122 ยิงไกล 141 ซึ่งปีนี้ที่ผมชอบเลยก็คือยิงไกลดีนะครับ ปั่นโค้งก็ดี ถึงความเร็วจะไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่สำหรับผมก็เล่นได้นะครับ ซึ่งแผนที่ผมจะใช้ก็จะเป็นแผน 4-2-2-2 นะครับ ก็อีกแผนหนึ่งนะครับที่ผมใช้เล่นก็จะเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับ ถ้าแผนนี้ผมก็จะดึงเอาดิโก้ฟอร์ลันมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกแทนนะครับ แล้วก็ให้ลูนี่เป็นหน้าเป้า เพราะว่าฟอร์ลันความเร็วถ้าเทียบกับลูนี่มันก็เนี่ยครับลูนี่ความเร็ว speed ต้น 140 ความเร็วอยู่ที่ 136 ก็ถ้ามาเล่นกลางรุกผมว่าน่าจะ work กว่าครับฟอร์ลันเพราะว่ายิงไกลก็ดี พลังการยิงก็ดีนะครับ ส่วนข้อดีนะครับที่ผมลองเล่นมาก็จะเป็นความแข็งนะครับ เบียดสู้กับกองหลัง ความเร็วอาจจะมีไม่ได้มากนะครับ แต่ก็พอที่จะ first touch กระชากได้อยู่นะครับผม ส่วนเรื่องยิงก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ยิงแรงยิงโกงตาม stat ที่ขึ้นตรงนี้เลยครับผม ส่วนในเกมจะเป็นไงก็ไปดูกันได้เลยครับ เปล่าครับ มองข้างในมีฟารันแล้วเปิด มอฟารัน ปัน โอ้โห คมคม หักข้อฟอรัน โอ้โห คมจี่ครับลูกนี้ โอ้ เอลทอร์นาโด ฟอรันครับ แฮตทริก คมคม ปิด เรียกฟาวนะ ลูกนี้นะ ฟอรันมานี่ว่า นี่ครับ ฟรีคิก คมคมครับ ฟอรันอยู่ไหน เอลทอร์นาโดอีกครั้ง ปุ๊บ โอ้ วัดใจว่ะ นี่ไง วัดใจ วัดใจครับ <laughs> ลูนี่ เปิดให้ฟอ เอ๊ะ
Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.